วันนี้เราจะมาทำรัฐบาลนะครับ ซึ่งรัฐบาลก็ไม่ได้ทำยากนะครับ ก่อนอื่นให้เราไปที่ด้านบนนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีรัฐบาลอยู่เลยนะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้ามองอย่างนี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะดูยากว่าอะไรคือยังไงทำไมตัวเลขมันเยอะแยะมากมาย ให้เราสังเกตง่ายๆนะครับ ว่าอันไหนเป็นปัจจุบัน ให้เราดูตัวหน้านี่แหละครับ ศูนย์ เก้า ห้า แปด หก เจ็ด นี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ดูดีๆนะครับ ให้เราไปดูที่ถ้าเราจะรู้ว่าอันไหนเป็นปัจจุบันหรืออดีตอยู่เนี่ย ให้เราไปดูเลขข้างหน้าเนี่ย เลขหกตัวของรัฐบาลงวดที่ผ่านมา ศูนย์ เก้า ห้า แปด หก เจ็ด นะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้างล่าง สอง แปด สาม สาม สี่ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง สอง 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 หนึ่ง สอง สามตัวหน้าครั้งที่สอง หก เก้า เจ็ด สามตัวหลังครั้งที่หนึ่ง เจ็ด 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 สอง แปด สามตัวหลังครั้งที่สองเนี่ยครับ ดูง่ายๆเลย ทีนี้เวลาที่เราจะกรอก อ่า เมื่อเรารู้ว่ามันมันเป็นปัจจุบันนะครับ เราก็กรอกไปตาม อ่าเหมือนรายการที่อื่นๆ เราเปิดสถิตินะครับ วิธีการกรอกนะครับ ตรงนี้ครับ รางวัลที่หนึ่งก็คือเลขลอตเตอรี่หกตัวกรอกไปเลย สองตัวท้ายสุดว่าสองตัวล่างนั่นแหละครับกรอกไป สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง สามตัวหน้าครั้งที่สอง สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง สามตัวท้ายครั้งที่สองเราเอาข้อมูลตรงนี้มาจากไหนอินเทอร์เน็ตครับเยอะแยะเลย ผลสลากกินแบ่งย้อนหลังมีเยอะแยะเลย เสร็จแล้วให้เรากดบันทึกเนี่ยก็เรากดบันทึก วิธีการหาก็เหมือนกัน เราจะหาเฉพาะบนหรือหาเฉพาะล่างก็ได้นะครับ มาที่แต่ก่อนอื่นตรงนี้ต้องตรงกันก่อนนะครับ เจ็ดร้อยแปดงวด ตรงนี้หรือจะกี่งวดก็แล้วแต่ให้เรามากรอกเจ็ดศูนย์แปดอ่ากรอกเข้าไปเจ็ดศูนย์แปดนะครับ จากนั้นเราก็เอาเด่นบนล่างสองตัวจำนวนรัฐบาลเอาเยอะๆไปเลยครับ ห้าพัน สูตรอืมแล้วเริ่มต้นการค้นหาถ้าเราไม่รีบนะเราปล่อยให้มันไหลไปเลยนะครับเอาสัก ห้าพัน สูตรใครรอได้ก็หมื่นสูตรไปเลยนะครับแต่โดยปกติผมก็ใช้ หนึ่งพัน สูตรแต่ผมจะใช้รัฐบาลผมจะใช้สัก ห้าพัน สูตรดูนะครับเนี่ยวิธีการหาก็ประมาณนี้แหละนะครับไม่ได้ยากเหมือนกันกับหาหุ้นทั่วๆไปนะฮะ